สวัสดีครับ ผมแพ้ฝ่ายขายเพชรโรดนะครับ ก็วันนี้มีรถดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เป็นรถ Volvo XC60 D4 Dynamic Edition นะครับ ก็คันนี้เป็นรถปี 2017 ตัวรถจะเป็นสีดำ เดี๋ยวตัวรถจะสวยแค่ไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
Volvo XC60 D4 Dynamic Edition คันนี้นะครับ เป็นรถ SUV ขนาดกลางที่เน้นความหรูหราระดับพรีเมียมนะฮะ ที่มาพร้อมกับความโดดเด่นด้วยการออกแบบและตกแต่งอย่างหรูหราสะกดทุกสายตา แต่ก็ยังไม่ทิ้งสไตล์สปอร์ต โฉบเฉี่ยว ดูทันสมัย สง่างามและทรงพลังนะครับ ให้ความแรงและความเร็วคู่กับความมั่นใจทุกการเดินทางนะครับ รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 ซีซีนะครับ 4 สูบ ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้าเลยนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ กุญแจ keyless พร้อมปุ่ม Start Stop Engine นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนัง 3 ก้าน พร้อม Paddle Shift นะครับ ระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control ระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธพร้อมคำสั่งเสียง ระบบนำทาง Navigator กล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมสัญญาณกะระยะและปรับมุมมองได้ 2 ระดับนะครับ เบาะหนังสีดำทั้งคัน เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้า ฝั่งคนขับ memory ได้ 3 ระดับนะครับ เบาะหนังพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะ ระบบปรับอากาศสามารถปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาและด้านหลัง กระจกหน้าต่างและกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ระบบช่วยจอดรถ Eco Mode เป็นฟังก์ชันการทำงานที่ก้าวล้ำของ Volvo โดยขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ของคนขับ ระบบ Blind Spot ประตูท้ายไฟฟ้า และเลขไมล์คันนี้เพียง 93,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดี เข้าศูนย์ตลอด มีประวัติการเซอร์วิสอย่างต่อเนื่อง รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ และที่สำคัญนะครับ รถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถคันนี้สวยมากๆเลยใช่ไหมฮะ ก็ลูกค้าคนไหนต้องการจะเข้ามา test drive หรือต้องการเข้ามาชมรถจริงๆ สามารถเข้ามาได้ที่โชว์รูมของเรานะครับ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกเยื้องๆสมาคมชาวปากใต้นะครับ หรือลูกค้าคนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ